ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะก็บอกว่าถึงแม้ว่าอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชนได้ยื่นคำขอเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยต่อคณะกรรมการคปภ.แล้วแต่คณะกรรมการคปภ.ยังไม่ได้อนุญาตค่ะซึ่งสำนักงานคปภ.ได้ตั้งคณะทำงานพิจารณารายละเอียดต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายก่อนเสนอต่อคณะกรรมการคปภ.พิจารณาต่อไปคือก็มีขั้นตอนของเขาอยู่
คือไม่ใช่ว่าไม่อนุญาตแต่ยังไม่อนุญาตเพราะเขาต้องดูว่าถ้าคุณเลิกแล้วคุณจะรับผิดชอบส่วนนั้นส่วนนี้ได้ยังไงมีเงินทุนพอไหมหรือไม่
ขั้นตอนยังไม่เสร็จ
นะ
ขั้นตอนยังไม่เสร็จเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเรายกเลิกจบกันแค่นี้นะบ๊ายบายไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคปภ.บอกว่าขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งตกใจยืนยันว่าตอนนี้อาคเนย์ประกันภัยยังไม่สามารถปิดหรือหยุดประกอบกิจการได้จนกว่าจะได้รับอนุญาตให้เลิกกิจการจากคณะกรรมการคปภ.ค่ะโดยสำนักงานคปภ.ก็มีการตั้งทีมงานขึ้นมาดูแลตรงนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่ต้องตกใจตื่นตระหนกตกใจกันจนเกินไปค่ะ
ครับ นะยังอยู่ในกระบวนการอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
มีคุณผู้ชมถามมานิดหนึ่งนะ
มา
บอกว่าผลของโรคประจำถิ่นคือไม่มีเหตุต้องชดเชยเยียวยาใช่ไหมคะ อันนี้คือถ้าตอบแบบเป็นทางการคือเดี๋ยวต้องรอรายละเอียดก่อน
ตอบได้ว่าไม่ทราบเพราะว่าต้องอยู่ที่เงื่อนไขของบริษัทประกันภัย
นะ
ว่าเขาวางเงื่อนไขเอาไว้ยังไงเพราะว่าเอางี้นะตั้งแต่ตอนที่
นะ
เรามีการรักษาแบบ Home Isolation น่ะ ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาต้องไปจัดการกันหลังจากนั้นด้วยซ้ำไปว่าถ้าหากว่าไม่ได้รักษาโรงพยาบาล
มันเข้าเกณฑ์ไหมอ่ะ
แต่อยู่ Home Isolation มันเข้าเกณฑ์ที่ประกันจะจ่ายหรือเปล่าแต่กรณีเนี้ย พอมันประกาศเข้าสู่อีกระดับหนึ่งเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ ต้องอยู่ที่บริษัทประกันกับเขาเป็นคนจัดการนะคะ
ฮะ เพราะว่ามันเหมือนกับถ้าสมมติว่าเป็นโรคประจำถิ่นปุ๊บโควิดก็มีค่าเท่ากับโรคหวัด
เหมือนไข้หวัด
อะไรแบบนี้นะไข้หวัดคนเป็นหวัดจะต้องได้รับการเยียวยาหรือไม่ถ้าตีความแบบนี้นะแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องเรียนว่าเดี๋ยว
ใช่ใช่
มันยังไม่ได้ประกาศ
ใช
พ่อประกาศปุ๊บไอ้รายละเอียดพวกนี้มันจะเป็นยังไงก็ต้องรอฟังเพราะเขาคงต้องมีการพิจารณาในหลายหลายมุมนะไม่ใช่มุมสาธารณสุขอย่างเดียว
ค่ะ คือต้องรอคปภ.ด้วยว่าคปภ.จะพิจารณาเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนเนาะ
ครับ
ค่ะ